เพลงนี้เนี่ย ขาไม่ต้องเอวไม่ต้องขอมืออย่างเดียว นะฮะ ไม่เคยมีใจให้ใครมาก่อน ไม่เคยอ่อนให้ความรักเลย ถ้ามีใครๆมากมายคุ้นเคย แต่ไม่เคยมีใครอย่างเธอเอามือต้องมามือต้องมา ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง ว่าเธอมีความหมายเพียงใด ว่าคนที่ใจมันด้านชา พ่อค้าแม่ค้าด้วยฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง จากวันนี้และทุกเวลา จะมีแต่คำว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็น จะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ สวัสดีครับสวัสดีครับผมเชิญครับเชิญครับ เชิญแขกครับเชิญครับ มาได้จังหวะพอดีชูมือขึ้นเลยครับ จากฉันคนเดิม จากรักไม่เป็นจะขอเป็นคนที่รักเธอยิ่งกว่าคนไหน ไหน จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทางชีวิตและหัวใจ จะมีแต่ค ว่ารักเธอ จากฉันคนเดิม จากไหน ขออะไรครับ รักเธอทำไม โอ้ปิดแมสมองไม่รู้เรื่องเลย จากนี้คือเธอ จากนี้จนวันตายเธอคือสุดท้ายของทางชีวิตและหัวใจ ไม่ว่าวันไหนไม่ว่าเมื่อไร พร้อมกัน ฉันรักเธอ สนุกสนานนะครับอ่าก่อนที่จะไปถึงเพลงท้ายสุดของผมก็แล้วกันนะครับผม ทุกคนจะได้ เผื่อหิวไงเผื่อหิวไม่อยากร้องเยอะเดี๋ยวไม่กล้าลุกเกรงใจอะไรกันอย่างนี้วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับผม Amazing Thailand หรือทททนะครับผมท่องเที่ยวไทย มีการจัดงานให้แบบชิลๆชิคๆแบบนี้นะครับงานนี้วันงานวันนี้ชื่อวันชื่องานอะไรทราบไหมฮะ ทราบทราบ ปั่นสุข อะไรนะ อ๋อปั่นสนุกสุขช้อปนะครับผมก็สามารถที่จะปั่นสนุกสุขช้อปเนี่ย ช็อปได้เลยสามวันนะครับก็ใครที่บ้านอยู่ใกล้ๆนะครับอยากอยู่กับบรรยากาศแบบนี้นะครับกลางคืนก็จะมีหิ่งห้อยบินมาอยู่ในในร้านค้าอย่างนี้ สวยๆชิคๆมาได้เลยสามวันนะครับต้องแล้วก็ขอบคุณสถานที่ด้วยครับผม อุทยานรสองที่ทำให้พวกเรามีสนามหญ้าดีๆนะครับสะอาดสะอ้านแล้วก็บรรยากาศดีๆร่มไม้แบบนี้ก็ ขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่วันนี้ตั้งอกตั้งใจมาดูใคร แม่ค้าตะโกนมาอย่างแรงเลยหญิงลี <laughs> ไม่ว่ากันนะครับนะฮะศิษย์เก่าแกมมี่เหมือนกันขอให้มีความสุขแล้วกันเออมีรอยยิ้มได้ศิลปินก็สบายใจเอาเป็นว่าเพลงสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอมอบให้กับทุกคนขอให้มีความสุขมากๆครับผม